โอ้โห เปิดกล่องให้ดูหน่อย เดี๋ยวก่อน พี่ไบเบิ้ลเปิดกล่องสิ โอ้โห มีหลายชิ้นเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าพี่เบิ้ลได้ชิ้นไหนบ้าง น้อง อันนี้คืออะไรคะ
เหมือนเครื่องบิน
โอ้โห ชุดเครื่องบินแล้วก็รถนะคะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องพี่เบิ้ลน้องเบลสตอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เบิ้ลน้องเบลจะมาแกะของขวัญที่มามีเซอร์ไพรส์วันเกิดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือของขวัญที่มามีให้พี่ไบเบิ้ลนั่นเอง เดี๋ยวมามีจะให้พี่ไบเบิ้ลเปิดเองเลยนะคะว่าของขวัญที่มามีซื้อให้พี่ไบเบิ้ลจะได้อะไรบ้าง
เย้จะช่วยแกะ
โอเค ลองแกะสิ โอ้โห เป็นกล่องใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ดูซิเอามาช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันว่าไบเบิ้ลเนี่ยจะได้ของขวัญอะไรจากมามี อ่ะ เปิดสิ เปิดได้ยัง
ตรงนี้ค่ะ
เปิดได้ยัง เปิดได้ยังค่อยๆนะคะ โอ้โห เปิดกล่องให้ดูหน่อย เดี๋ยวก่อน พี่ไบเบิ้ลเปิดกล่องสิ โอ้โห มีหลายชิ้นเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าพี่เบิ้ลได้ชิ้นไหนบ้าง น้อง อันนี้คืออะไรคะ
เหมือนเครื่องบิน
โอ้โห ชุดเครื่องบินแล้วก็รถนะคะเอาออกไปหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวก่อนอันต่อไปของ
ชิ้นต่อไป ไบเบิ้ลได้อะไรอีก
กล้องเหมือนเป็น ต่อสู้ครับผม
เป็นหุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ ชุดหุ่นต่อสู้ใช่ไหมคะ ไหนไหนเป็นรูปอะไร อ๋อ เป็นรูปนักรบโบราณค่ะ โอเค สองชิ้นแล้ว ชิ้นต่อไปค่ะ อุ้ย มีชิ้นที่ถูกใจพี่ไบเบิ้ลแล้วว่า อันนี้คืออะไรคะพี่ไบเบิ้ล
บาสเกตบอล
ที่โยนเหรอคะ
ใช่ครับน้องอยากได้อันนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ เหมือนที่โยนบาสเกตบอ
ใช่ค่ะนี้น้องอยากได้อันนี้มาตั้งนานแล้ว
ล ชิ้นที่เท่าไหร่ล่ะคะเด็กๆ ชิ้นที่3โอ้โห มีหลายชิ้นเลยอะกล่องเนี้ย
ต่อไปเดี๋ยว
ต่อไปชิ้นไหนบ้าง
อันนี้ครับเหมือนเป็นชุดก่อสร้างครับ
โอ้ เป็นชุดเครื่องมือช่างก่อสร้างโดราเอมอน ชิ้นที่4แล้วต่อไปยังไม่หมดอีกล่ะคะ
ยังครับ
โอ้โห น้อง อะไรอีก อันนี้คืออะไรคะ
เหมือน
เป็นชุดโดราเอมอน
รถโดราเอมอน
รถโดราเอมอนนะคะ โอ้โห หมดหรือยังเด็กๆ
ยังครับชิ้นที่ห้า
ชิ้นที่5ลงไป โอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ ชิ้นที่6คืออะไร
มันเป็นดาบครับ
โอ้ ดาบต่อสู้เบนเทนนั่นเองค่ะ โอเค ชิ้นต่อไปค่ะ โอ้อันนี้คืออะไรคะพี่เบิ้ล
ปืนลูกโป่ง
อ๋อเป็นปืนยิงฟองสบู่ค่ะหมดหรือยังหมดหรือยัง
ยัง
โอ้โห
ส่วนนี้
อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วคืออะไรครับ
รถ ครับ มันคือรถบังคับ
โอ้โหพี่ไบเบิ้ลได้รถบังคับอีกแล้วหมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
หมดกล่องแล้วนะคะโอ้โหกล่องใหญ่มากๆเลยไหนเอาลองเอากล่องลงแล้วดูซิว่าเอามาเรียงสิครับพี่ไบเบิ้ลได้กี่ชิ้น 1 ชิ้น
หนึ่ ง สอง
2ชิ้น
สาม
3ชิ้น
สี่
4ชิ้น
ห้าชิ้น
5ชิ้น
อันนี้ หก
6ชิ้น
เจ็ด
โอ้โหทั้งหมด7ชิ้นค่ะ
แปดชิ้นค่ะ
อุ้ย8ชิ้นเลยเหรอคะ
8ชิ้น
โอ้โหและนี่ก็คือของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ไบเบิ้ลนะคะเพื่อนๆมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ
8ชิ้น
โอ้มีทั้งหมด8ชิ้นค่ะปืนฟองสบู่ ดาบเบนเทนอะไรอีก
ชุดสร้างครับ
โอ้เยอะแยะมากมายค่ะพี่ไบเบิ้ลเป็นยังไงบ้างถูกใจไหมครับกับชุดของขวัญ
ถูกใจครับ
โอ้ปีนี้ได้หลายชิ้นเลยถูกใจน้องเหมือนกันเดี๋ยวแบ่งกันเล่นนะคะ
น้องขอแกะอันนี้ก่อนค่ะ
ไหนไหนอยากแกะอันไหนเอ่ย พี่เบิ้ลอยากแกะอันไหนครับ
รถแข่งครับ
รถบังคับโอเคได้มาเรื่องเปิดรถบังคับนะคะ โอ้โหตอนนี้พี่ไบเบิ้ลกับน้องเบลล่านะคะกำลังช่วยกันแกะของขวัญนะคะไบเบิ้ลแกะอะไรลูก
รถบังคับครับ
รถบังคับโอ้โห คันใหญ่สีแดงเลย ส่วนน้องล่ะช่วยพี่ไบเบิ้ลแกะ ชุดเหมือนโยนลูกบอลนะคะของอเวนเจอร์นั่นคือไอรอนแมนนั่นเอง
ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆได้แล้ว
ได้ยังเปิดออกมาสิมันมีรีโมทไหมคะพี่ไบเบิ้ล
นี่ครับ
เฮ้ยต้องใช้ถ่านหรือเปล่า ไหนดูสิ
ครับ
โอ้อ๋อเป็นตัวรีโมทอยู่ข้างล่างนี่เองหนูต้องแกะออกมาลูกแกะออกมาเลย พี่ไบเบิ้ล พี่เบลล่าแกะได้ยังคะ
จะได้แล้วค่ะ
พี่เบลล่าแกะจะได้แล้ว โอ้โหชุดกล่องของขวัญเนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะเด็กๆได้ของขวัญตั้ง8ชิ้นอีกชิ้นเดียวเนี่ยจะเท่ากับอายุของพี่ไบเบิ้ลเลยนะ มีฐานไหมคะพี่ไบเบิ้ล
คุ้มที่มีเสียตังไปตั้งหลายพันล้าน
หลายพันล้าน
หลายบาทมากกว่ามั้ง
ของน้องแกะได้ยังคะของน้องเล่นยังไงนะ
ไปหาที่แปะเลยค่ะ
ชิ้นี้เล่นยังไงเอ่ยอ๋อต้องไปหาที่แปะแล้วก็โยนใส่ใช่ไหมคะ
แปะ ไม่มีมันมีไอตัวนี้ให้แปะครับ
อ๋อแปะยังไงลูก
คือเราเอาไปติดตรงไหนก็ได้แล้วก็อันนี้แปะแล้วไปติดเช่นเอาไปติดตรงกำแพงก็ได้
หรอโอเคเดี๋ยวเราลองเอาไปแปะกันนะคะ
ค่ะ
โอ้โหและนี่ก็คือของเล่นชุดบาสชุดลูกบอลใช่ไหมคะ น้องจะเริ่มชูดแล้วใช่ไหม ไหนไหนไหนเดี๋ยวชูดโชว์เลยโอ้โห เข้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เข้าครับ
ต่อไปเป็นตาพี่บ้านพี่บ้านชูดลงเลยดูสิพี่บ้านจะชูดโอ้ ไปโดนข้างบนน้องไปเก็บมาเลยค่ะ
ตาเปิ้ลอีกทีนึง ไม่ได้เมื่อกี้น้องเล่น2 ครั้งอะครับ
พี่เบิ้ลโยนเลยครับ โอ้โห ไม่ลงค่ะต่อไปเป็นเบลล่า ต่อไปตาน้องเบลล่าค่ะโยน โอ้โหเกือบเข้านะคะ โอ้โหไม่เข้าอีกแล้วตอนนี้คือเสมอกันนะคะ
คนละสอง
เกือบโดนครับพี่ไบเบิ้ล
วูโดนครับ
ลงไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้พี่เบิ้ลนำ1 คะแนนแล้วต่อไปน้องเบลล่าโยนให้น้องค่ะ น้องถอยมาโอเค โยน โอ้โห ไม่ล
ไป
งเกือบไปให้อีกทีนึง 1 2 3 ฮึบโอ้ น้องลงเย้
เย้ ตาเฮียคนนั้น
เฮียครับเฮียครับเล็งดีๆนะครับ โอ้โห เกือบวุดวิดวุดวิดขออีกทีนึง โอ้ยวุดวิดต่อไปตาน้อง ดูน้องซิจะเข้าไหมฮึบโอ้โห ไม่เข้านะคะ ฮึบไม่เข้านะคะ
ไม่เข้าครับ
อีกทีนึง อึ๊บโอ้โหก็ไม่เข้าเหมือนกันค่อนข้างที่จะชูดยากใช่ไหมคะเด็กๆ
ตอนนี้อยู่ เฮ้ย
โอ้โห ติดข้างบนเลย
ตา
โอเคค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือของขวัญเซอร์ไพรส์ของพี่ไบเบิ้ลนะคะอายุครบกี่ขวบนะคะพี่ไบเบิ้ล9 ขวบแล้วปีนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมามีต้องให้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่าเล่นของเล่นไปก่อนนะคะแต่ว่าของเล่นพี่ไบเบิ้ลอ่ะยังเหลืออีกตั้ง7 ชิ้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe เอ้า6เหรอคะ
แกะไปสองอันครับ
อ๋อมันมี8โอเคเหลือ6เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าเรามีของเล่นอีกตั้ง6ชิ้นรอเพื่อนๆที่จะรีวิวให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะแต่สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย